ครับ วันนี้นะครับผมจะมาตีบวกนะครับ นักเตะ Bernard นะครับ ไอหมานะครับ สี่สามบวกสองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผมทำทีมใหม่แล้วนะครับ นี่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็ซิมมูไป ประมาณนักสองสามเกม เสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ นี่ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งซื้อไอ้ Bernard หน้าหมามา จะมาตีบวกสี่นะครับ เอา คือจริงๆถ้าตีบวกสี่นี่ผมต่อบวกห้าเลยนะ โอเค บวกสี่กระพริบสี่ครั้งนะครับ เอ้ยห้าดีกว่า Bernard กระพริบหนึ่ง กระพริบสอง ขออภัยในความแหลกนะครับ เพราะว่าเครื่องผมช้า กระพริบสาม กระพริบสี่ กระพริบ ห้า Bernard Bernard ขอบวกสี่มาใช้หน่อย เออ โอเค โอ้ย ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีค่ะ